สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอกิจกรรมที่ 6 เรื่องตัวแบบธุรกิจของฉัน จากแบบสำรวจลูกค้าคนที่ 1 เป็นเพศหญิงอายุ 22 ปี มีรายได้ 10,000 บาทต่อเดือน ต้องการขนมมาทานระหว่างทำงานโดยไม่รบกวนเวลาทำงาน พกพาได้ง่ายในปริมาณหลายชิ้น ตัดสินใจซื้อเพราะน้องสาว มักแวะซื้อจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหลังเลิกงาน แล้วจะซื้อเมื่อร้านนี้ไปออกบูธ คนที่ 2 เป็นเพศหญิงอายุ 19 ปี ต้องการคุกกี้ที่ดีต่อสุขภาพและพกพาง่าย จำเป็นต้องทานอาหารที่ไม่มีกลูเตน ตัดสินใจซื้อเพราะนักรีวิวและเพื่อน มักซื้อในช่วงเทศกาลตรุษจีนเพื่อเป็นของฝากและมักซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและบูธของร้าน และซื้อเมื่อร้านมีโปรโมชั่นส่วนลด คนที่ 3 เป็นเพศหญิงอายุ 18 ปี ต้องการขนมที่ดีต่อสุขภาพและอร่อย ตัดสินใจซื้อเพราะพี่สาว และซื้อเมื่อขนมที่ตุนไว้ใกล้หมด มักซื้อที่ช้อปปี้และจะเทียบราคาก่อนซื้อ คนที่ 4 เป็นเพศหญิงอายุ 20 ปี มีรายได้ 5,000 บาทต่อเดือน ต้องการคุกกี้ที่หาซื้อได้ทางออนไลน์ และซื้อเพราะอยากได้ขนมมากินระหว่างทำงาน เจ้าของแบรนด์เป็นผู้มีอิทธิพล และซื้อในช่วงเทศกาลปีใหม่ มักซื้อที่ TikTok Shop และ Boots และจะเทียบราคาในร้านค้าก่อนซื้อ คนที่ 5 เป็นเพศหญิงอายุ 19 ปี รายได้ 8,000 บาทต่อเดือน ต้องการคุกกี้ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ และต้องการขนมมาทานในช่วงลดน้ำหนัก ซื้อเพราะเพื่อนและคนดัง และจะซื้อเมื่อไปซื้อของที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและจะแวะซื้อคุกกี้มาด้วย และมักซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อเมื่อร้านมีของแถมมาให้ คนที่ 6 เป็นเพศหญิงอายุ 19 ปี ต้องการคุกกี้ที่ซื้อเป็นของฝากได้และอร่อย ตัดสินใจซื้อเพราะเพื่อน และจะสั่งผ่านทางออนไลน์ในช่วงตอนเที่ยงหรือตอนเย็น มักซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและซื้อเมื่อมีโปรโมชั่นส่วนลด คนที่ 7 เป็นเพศชายอายุ 56 ปี รายได้ 25,000 บาทต่อเดือน ต้องการขนมที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อนำมาทานกับกาแฟในตอนเช้า ตัดสินใจซื้อเพราะเพื่อน และมักซื้อในช่วงเวลาก่อนไปออกกำลังกาย มักซื้อที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและจะซื้อจากแกร็บมาร์ท คนที่ 8 เป็นเพศหญิงอายุ 50 ปี รายได้ 15,000 บาทต่อเดือน ต้องการขนมที่ส่งเสริมสุขภาพทานง่าย และมีวิตามินและแร่ธาตุที่ดี ตัดสินใจซื้อเพราะเจ้าของแบรนด์ ซื้อเป็นของฝากในโอกาสไปเยี่ยมผู้ใหญ่ และมักซื้อผ่านช้อปปี้ และจะซื้อครั้งละมากๆ สิ่งที่แตกต่างของ BMC ฉบับเก่าและฉบับใหม่นะคะ 1 ก็คือกลุ่มลูกค้า ในส่วนของช่วงอายุ เนื่องจากลูกค้าที่ได้ไปสัมภาษณ์ มีอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 56 ปี จึงได้มีการปรับให้มีช่วงอายุที่กว้างขึ้นจาก 22 ถึง 45 ปี เป็น 20 ถึง 50 ปีค่ะ 2 คือในส่วนของคุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ ได้ทำการเพิ่มการที่สินค้าจะไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เนื่องจากลูกค้าที่ได้ไปสัมภาษณ์มานั้น ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ และการมีสุขภาพที่ดีเป็นอย่างมาก การที่สินค้าไม่มีสารอันตรายที่เป็นอันตรายต่อร่างกายจึงเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่จะเป็นคุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ค่ะ และในส่วนของคุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ ก็ได้เพิ่มในส่วนของรสชาติที่ดี หวานน้อย เนื่องจากมีลูกค้าที่ต้องการซื้อสินค้าไปเป็นของฝากให้กับผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่ การที่ขนมมีรสชาติหวานน้อยก็ทำให้ทานได้ง่ายขึ้น และดีต่อสุขภาพของผู้สูงอายุมากกว่าค่ะ ต่อไปคือ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า ในช่องทางการรับรู้ได้เพิ่มในส่วนของแพลตฟอร์ม YouTube เพื่อเข้าถึงฐานลูกค้าและลดข้อจำกัดของอินฟลูเอนเซอร์ที่จะมาร่วมงานค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์กับลูกค้า ได้ทำการตัดในเรื่องการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพผ่านโซเชียลของร้าน และเปลี่ยนเป็นการจัดทำโปรโมชั่นในหลากหลายช่องทางการขายของร้าน เนื่องจากลูกค้าที่ได้สำรวจนั้นมักจะซื้อสินค้าเมื่อมีโปรโมชั่น เช่นส่วนลดส่งฟรีหรือมีของแถม ต่อมาในส่วนของกิจกรรมหลัก ได้ทำการเพิ่มในส่วนของการจัดทำโปรโมชั่น เพื่อสนับสนุนในเรื่องความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ และในส่วนของพันธมิตรหลัก ได้ทำการเพิ่มอินฟลูเอนเซอร์ด้านสุขภาพ เนื่องจากมีลูกค้าที่ได้รับอิทธิพลจากคนดังในโซเชียลในการตัดสินใจซื้อสินค้าค่ะ